สมาชิกภูตะวันพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ วันนี้ขอแนะนำนะครับให้ท่านได้รู้จัก กับ
Only one.
ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราภูตะวัน นะครับ ซึ่งปุ๋ยภูตะวันนั้นนะครับ เราได้มีโรงงานที่มาตรฐานนะครับ ที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
No, good.
นะครับ คุณสมบัติมี แปด ข้อด้วยกัน
Jadi พี่
นะครับ ข้อที่ หนึ่ง มีธาตุสารอาหารครบตามที่พืชต้องการ นะครับ มีธาตุหลักไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์ แล้วก็มีธาตุเสริมนะครับ พวกธาตุเหล็กทองแดง สังกะสีแมงกานีส
อ๋อใช่ครับ
คอดินโมลิบดีนัม และโบรอน
จี้ทำไมล่ะขอบคุณครับ
นะครับในข้อที่สองนะครับ ตรงนี้ก็มีโกรทฮอร์โมน ช่วยสร้างสีสันรสชาติรูปทรง นะครับ ข้อที่สามกรดอะมิโนธรรมชาติตามการของฮิวมิก ตัวนี้ช่วยในการสร้างรากนะครับ เร่งราก นะครับทำให้ต้นไม้สร้างรากได้ดี แล้วก็กินอาหารได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่สี่นะครับมีโมลาดนะครับหรือเกล็ดหิมะ ตัวนี้ช่วยในการ fix ไนโตรเจนในอากาศ
ขอบคุณครับพี่
นะครับทำให้ใบต้นไม้เขียวนานเขียวทน
กี่กี่กี่เดือนแล้วพี่
ข้อที่ห้ามีเอนไซม์หรือนิกเกิล
ครบเลย โอเคแล้วกันนะ
นะครับ ตัวนี้ช่วยสร้างเปลือกสร้างเซลล์
จำเดือนเลยนะเจ๊ ยิงไม่ใช่
นะครับ ลดกระบวนการปลดปล่อยทำให้ขั้วเหนียวต่างๆนะครับ
ได้
ป้องกันปัญหาใบยางหลุด
Happy ไหม
ร่วงป้องกันลูกทุเรียนหลุดร่วงนะครับ
Boy baby boy
เป็นตัวที่
ด้วยครับผมผู้ชาย
ช่วยในการดึงขั้วนะครับ แล้วข้อที่เจ็ดนะครับก็ข้อที่หก
Dragon.
มีไคโตซาน
อ๋อ dragon same me too.
นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เป็นสารกระตุ้นที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว
The year, the year of the dragon.
นะครับและในข้อที่เจ็ดมีจุลินทรีย์
And we have several options,
นะครับเจ็ดกลุ่มด้วยกันกลุ่มหลักๆนะครับไตรโคโดมา
not sure yet.
นะครับมีอาเซนัมวีดีวีเลนตัวนี้ลงไปสู่พืชดินช่วยฆ่าเชื้อราทำให้ป้องกันเรื่องโรครากเน่าโคนเน่า
คนแรกครับพี่ ขันชายไม่เป็นขนาดนี้เลย
นะครับถ้าเป็นอะโทโตเบคเตอร์อะโซส
เดี๋ยวรอได้
ไปริลัมไรโซเมียม
Should be a dragon name, something
ย่อยอินทรีย์วัตถุ
powerful.
สร้างสิ่งมีชีวิตให้กับแผ่นดินนะครับอยู่ในโครงการพลิกฟื้นแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดิน ทองที่เรียกว่า
The name will come on the way.
คืนชีวิตให้แผ่น ดิน
We have some.
พี่ผมตั้งตรงนี้นะครับ
นะครับแล้วก็ในข้อที่แปดสารและแมลงนะครับเราสกัดจากโลตินตะไคร้หอมหาง ไหลนะครับพวกยูคาลิปตัสนะครับสกัดมาเพื่อที่จะกำจัดศัตรูพืชบางชนิดนะครับที่อยู่กับต้นไม้ก็ต้องขอฝากด้วย
Uh, yes. Big family. Have many dogs now.
นะครับว่าภูตะวันนั้นช่วย
Kid.
นะครับลด สารพิษสารเคมีนะครับรักษาสิ่งแวดล้อม
The dragon.
นะครับไม่มีสารพิษสารเคมีปนเปื้อน
Dragon. Mango, Mangkon.
ทำให้ผู้บริโภค
ไม่ก่อน
Mangkon, Mangkon.
ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น
มังกรเยอะ
ฝากพี่น้องเกษตรกรคนไทยนะครับร่วมกันลดสารเคมีลงจากแผ่นดินไทย
Mangkon, Mangkon.
นะครับเพื่อที่จะให้แผ่นดินไทยกลายเป็นแผ่นดินทองให้ได้ครับ
พี่อยากมา